ได้อยู่ครับ ตุ้มกิโล สวัสดีครับดีกรีอิสานใต้ครับ ก็ได้อีกแล้วครับมากันไกลครับทีนี้ ที่เดิมครับเขื่อนตะลุงครับมาใส่ตุ้มกันอีกแล้วนะครับ บรรยากาศครับน้ำเพิ่งมาครับได้สามวันสี่วันเองครับ นี่ครับ ถุงครับมาใส่ตุ้มครับวันนี้มาสองคันครับ นี่ครับ ของผมนี่ใส่เสร็จไปแล้วนะครับ นี่ครับเขื่อนตะลุง เขื่อนตะลุงนะฮะชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ น้ำยังไม่เท่าปีก่อนนะฮะ ตุ่มครับตุ่ม โอ้เขาดัก อวดอะไร ดักมองเต็มแล้วฮะ เดี๋ยวกลางคืนก็มีคนมาตกปลาเยอะนะฮะหน้าเขื่อน นี่นะครับบรรยากาศ หาดทรายยังไม่น้ำยังขึ้นไม่ถึงนะฮะธรรมดาฝั่งนั้นเขาก็ใส่กันเยอะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวไปดูเขาใส่ตุ้มกันนะ นี่ครับธรรมดาน้ำเต็มนี้ฮะตอนใส่ปีที่แล้วครับ น้ำเต็มนี่ครับ แต่นี่ก็ เพิ่งมีน้ำครับ วันนี้ก็มาลงคนละสอง <coughs> โอ้ นี่ครับน้ำเขื่อนเห็นไหมครับ ถ้าไม่ใส่ตุ้มก็ไม่มีคลิปฮะ <laughs> นี่เอาขั้นครับใส่ปลาครับใส่อวนกันครับ ถึงมา ตุ้มครับ นี่ครับงาเขาสวยๆครับ อืม ตุ่มนี้ก็ประมาณสามปีแล้วครับ ให้ดูชัดๆหน่อยเขื่อน ไม่ใช่เขื่อนนะตรงนี้เป็นฝายน้ำล้น แม่น้ำมูลฮะ เดี๋ยวรอติดตามชมพรุ่งนี้ครับตอนยกครับ สวัสดียามเช้าครับ นี่ก็ ดูตุ่มแล้วฮะ มาลุกมาตั้งแต่ตีสามอะ ตอนนี้ก็ เท่าไหร่ตีสี่ สามสิบ เตรียมไปชมนะฮะ จะหมานหรือไม่หมาน ก็ต้องไปลุ้นกันนะฮะ <laughs> ทาง เป็นป่าข้างๆ ถึงหมายแล้วฮะ โอ้ยนาเหินมาแล้วฮะนาเหินหัวเถิกครับโอ้โห มาแล้ว โอ้ย พอดียกเสร็จแล้วนะฮะ ไม่ค่อยหมานเลยฮะวันนี้ นี่ครับสองตุ้มครับ ได้ไม่ค่อยหมานครับวันนี้ ได้อยู่ ไม่รู้งามันตึงหรือเปล่าว่า ไม่ตึงนะ งา ดุนตัวนี้ครับเหมือน จะมีตัว ไม่แต่ตัวนี้มัน อยู่ใน ปลามันอยู่ในหุ้มเยอะครับ นี่ เดี๋ยว นี่ฮะ เต็มครับเต็มหุ้ม ปลามันไม่ขึ้นเหรอ โอ้ย แกยังไง โอ้ทำไมตัวนั้นมัน ความหวังอยู่กับตุ้มนั้นนะฮะ แต่ ยังไงล่ะ โอ้ได้นิดเดียวครับ ถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มนะแต่ใจมันรัก ก็ได้อยู่ ได้อยู่ครับตุ้มกิโล อืม น่าเหิน
น่าไม่ได้สักตัวเลย
ทำไมไม่ได้สักตัว โอ้ ทำไม
ได้เลย
น้ำมันเพิ่งมาไง
ได้เลยผม มันขนมมาตีตี
ครับเดี๋ยวเราไปชมของพวก ลุงลุงครับ ของลุงของตา
ไปต่อ
ฮะ
มาได้ยับ
วันนี้ไม่ค่อยมีใครถูกนะฮะ ของตาก็ไม่ถูก คลิปนี้เราแค่นี้ก่อนครับ